สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องวางเท้าของ Shuangdi นะครับ รุ่น Didi P เก้าสิบเอ็ด Pro ครับ นี่นะครับ เครื่องก็จะมีลักษณะที่สวยงามอย่างนี้ มีให้เลือกทั้งหมดสองสีนะครับ สีชมพูแล้วก็สีฟ้าครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ก่อนเริ่มใช้งานเราก็ต้องเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ซึ่งเครื่องจะมาเป็นปลั๊กแบบจีนนะครับ เราก็ต้องมีตัวอะแดปเตอร์นะครับสำหรับแปลงที่จะแปลงเป็นหัวปลั๊กแบบไทยนะครับ เมื่อเราเสียบหัวแปลงเรียบร้อยแล้วครับ เราก็นำไปเสียบที่ปลั๊กที่บ้านเราได้เลย หลังจากนั้นก็มากดเปิดสวิตช์ที่หลังเครื่องครับ จะมีเสียงตี๊ดแล้วก็ไฟติดขึ้นมาแล้วก็ดับไป ถือว่าใช้เครื่องได้เลยครับ
เราจะเริ่มต้นจากปุ่มแรกนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่ม power หรือปุ่มเปิดปิดนั่นเอง พอเปิดปุ๊บ มันก็จะติดอย่างนี้นะครับ ปุ่มนี้ไม่ต้องกดนะครับ ข้ามมาที่ปุ่มนี้เลย ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มตั้งเวลา สังเกตกดหนึ่งทีจะเป็นสิบนาที กดสองทีจะเป็นยี่สิบนาที เครื่องนี้จะตั้งได้แค่สิบและยี่สิบนาทีเท่านั้นครับ ปุ่มต่อไปจะเป็นปุ่มเปิดปิดไฟ ไฟตัวนี้ทำหน้าที่บอกระยะความเข้มข้นของคลื่นของเรานะครับ ว่าควรจะวางเท้าตรงไหน อย่างนี้เราก็ควรจะวางเท้าปลายปลายตรงบริเวณไฟสีฟ้าตรงนี้นะครับ จะได้รับคลื่นที่ดีที่สุด ปุ่มต่อไปอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษของ Shuangdi นะครับ ก็คือการฆ่าเชื้อแบบพลาสมานั่นเองนะครับ ถ้าเปิดอย่างนี้ก็คือเปิดการฆ่าเชื้อ ถ้ากดไฟไม่ติดก็คือปิดนะครับ เราก็เปิดเอาไว้นะครับ ปุ่มต่อไป ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มการเริ่มทำงาน สมมุติเรากดไปตรงนี้สังเกตไหมครับ ตรงนี้คือเวลา และตรงนี้คือความแรงของคลื่น ไม่ว่าเราจะกดยังไงก็ตาม มันจะไม่ขึ้น เพราะตรงนี้จะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อมีการวางเท้าลงไปครับ พอวางเท้าเราก็ขยับให้ได้ระยะที่เหมาะสมนะครับ แล้วเราก็กดเห็นไหมฮะ มันจะขึ้นมาโดยอัตโนมัติเป็นเลขหนึ่ง คนนั่งใหม่ๆนะครับ ก็ควรจะเริ่มต้นที่หนึ่งหรือสองเท่านั้นนะครับ หรือบางท่านอาจจะนั่งจนชินแล้ว แต่ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรนะครับ อาจจะเพิ่มถึงสามได้นะครับ ก็การเริ่มต้นใช้นะครับ ก็อย่าเพิ่งใช้เบอร์ที่แรงมากนะครับ เพื่อความปลอดภัยในสุขภาพของเราครับ ประโยชน์ของการนั่งเครื่องวางเท้านะครับ ก็คือการทำให้การไหลเวียนเลือดในร่างกายของเราดีขึ้นนะครับ ระหว่างการนั่งเครื่องวางเท้า Didi P เก้าสิบเอ็ด Pro ของเราควรจะมีการดื่มน้ำอุ่นตลอดระยะเวลาในการใช้นะครับ แล้วขณะที่นั่งเครื่องนะครับ เราควรจะถอด พวกนาฬิกา แหวน สร้อย หรืออะไรที่เป็นโลหะ นะครับ แม้แต่ต่างหูออกให้หมดเลยนะครับ ข้อควรระวังนะครับสำหรับการใช้เครื่องวางเท้านะครับ บุคคลต่อไปนี้ห้ามใช้หรือเข้าร่วมการให้บริการเครื่องวางเท้านะครับ หนึ่ง ผู้ป่วยโรคหัวใจ สอง หญิงตั้งครรภ์นะครับ สาม ทารก สี่ ผู้ที่มีความผิดปกติของปอดนะครับ ผู้ที่มีภาวะสติสัมปชัญญะบกพร่องนะครับ ผู้ป่วยโรคมะเร็งนะครับ ผู้ที่มีอุณหภูมิร่างกายสูงกว่า สามสิบเจ็ด องศา แสดงว่าถ้าเป็นไข้ก็ไม่สามารถที่จะใช้บริการได้นะครับ ผู้ที่ใช้อุปกรณ์ช่วยชีวิตเช่น เครื่องหัวใจปอดเทียม ผู้ที่มีแนวโน้มเลือดออกง่าย เช่นผู้ป่วยเนื้องอก ผู้มีประจำเดือนต่างๆนะครับ ผู้ที่ไม่รู้สึกต่อความร้อน ผู้ที่ใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจ หรืออวัยวะเทียมที่เป็นโลหะอื่นๆ ผู้ที่มีโลหะฝังอยู่ในอวัยวะสำคัญ ผู้ที่มีบาดแผลจากการผ่าตัดที่ยังไม่หายดี ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์หรืออยู่ในภาวะท้องว่างหรือหิวจัดนะครับ ผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะผู้ที่มีค่าความดัน เกิน หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ผู้ที่ผ่าตัด และตัดไหมออกแล้วครบ สาม เดือนสามารถเริ่มใช้เครื่องได้ตั้งแต่ระดับแรก โดยแต่ละครั้งไม่ควรเกิน สิบ นาทีนะครับ ผู้ที่ใช้ห่วงอนามัย ไอ ยู ดี เพื่อคุมกำเนิดสามารถเริ่มใช้เครื่องในระดับต่ำไม่เกินระดับที่ ห้า และแต่ละครั้งไม่ควรเกิน สิบ นาทีนะครับ ถ้าสมมุติว่าท่านที่ กำลังจะใช้บริการนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจนะครับ หรือมีข้อสงสัยสามารถสอบถามที่ผู้นำหรือที่บริษัทได้โดยตรงเลยนะครับ